ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้นะ
เก้า เก้า
กล้าดียังไงฮะ เนี่ยกล้าดียังไง
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะโบกมือทักทายทุกคนเลยนะคืองี้ รายการมึงอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวปลาเสียงดัง
โทษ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 
ไม่ใช่แล้วกูใช้เสียงไปเยอะแล้ว คุณขาวันนี้ดังที่บอกไปนะรายการเทยเที่ยวไทยนะคะที่บอกว่าให้ทุกคนนะคะส่งของเข้ามาเนาะเสร็จแล้วก็จะมีการรีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยเผอิญว่าตอนถ่ายไปแล้วว่า มันอะของมันเยอะมากขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ส่งเข้ามานะของมันเยอะมากทีเนี้ยมันเอาเข้าไปในรายการได้ไม่หมดเนาะก็เลยจะมาเอามารีวิวไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะของที่ส่งมาเนาะ ใส่หน้ากากเหนื่อยอ่ะ อันนี้ค่ะมา อ๋ออันนี้ไม่คุณขาไม่ได้ส่งมารีวิวนะคะส่งมาให้พี่ๆทานเริ่มเลยค่ะ อาลัวสดนะคะ อาลัวสดสามารถแช่เย็นได้ห้าวันอันนี้ส่งมาให้พี่ๆทานนะคะเป็นอาลัวสดนะคะ อาลัวสดขอบคุณมากเลยนะนี่จ้ะอาลัวสด พี่เจนนี่สวยมากพี่ก๊อตจิค่ะคุณขา น้องรัญชนานะคะขอบคุณนะอันนี้บอกว่าเอามาให้ทานนะคะขอบคุณนะจ๊ะอาลัวสดค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะเป็น พริกทอดนะคะ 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 ไอ จี Sunbright Bakery นะคะ Sunbright Bakery โทร ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หก นี่พริกทอดค่ะ พริกทอดรสต้มยำนะคะก็มีนะคะพริกทอดโดยคุณหญิงนะคะอันนี้คุณหญิงพริกทอดนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะหนู ซี เอฟ ที่แม่ไม่ได้นะหนูต้องไป ซี เอฟ ให้คนขายนะคะ แม่ไม่ได้มาขายนะคะแม่มารีวิวให้เขาเฉยๆนะคะ พริกทอดนะคะศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หกสำหรับคนที่กรุณาเนาะพี่ที่กรุณานะคะพี่จะปักหมุดไว้ก็ได้นะขึ้นให้ทุกทุกคนเห็นนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะขอบคุณนะพริกทอดนะคะไปซื้อกันได้ ต่อไปนะจ๊ะอันนี้เป็นคางกุ้งทอดกรอบค่ะคางกุ้งทอดกรอบตายายหน่องนะคะเป็นคางกุ้งทอดกรอบนี่ใส่มาเป็นแพ็คเล็กๆแบบนี้นะคะมีหลายรสชาติเนาะมีรสบาร์บีคิวรสต้มยำรสชีสรสใดๆนะคะคางกุ้งทอดกรอบนะคะ Hot and Spicy มีหกรสชาติยายหน่องนะคะ Facebook ว าย เอ ไอ เอ็น เอช โอ เอ็น จี Facebook ยายหน่องนะคะใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไร <laughs> ยาสระผมยี่ห้ออะไรแสงมันมืดใช่ปะมันแบบไม่มีที่อ่ะคุณขานะ ไม่ได้ขายคางกุ้งคุณขาเขาส่งมาให้รีวิว ต่อไปอันนี้เป็นคอนเฟลกนะคะเบคกู๊ด
แม่แม่หรือว่าเราพิมพ์พิมพ์ไว้หน่อยไหมว่าเรากำลังทำอะไร
ฮะ คนเขาคิดว่ามาขายอ่ะ มารีวิวสินค้า สินค้าที่ส่งมาให้ เทยเที่ยวไทย มาเดี๋ยว มารีวิวสินค้าที่ส่งมาให้เธอราคาเท่าไหร่อ่ะ คุณเขาถามราคา พินยังไงวะ
กดที่คอมเมนต์นั้นนะแม่
เออปักหมุดค่ะ โอเค อันนี้นะคะเป็นคอนเฟลกนะคะคอนเฟลก Good Bake นะคะ good bake bkk underscore สองศูนย์สองหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะราคาเขาไม่ได้บอกมานะคะ แต่ว่าไปหาได้ใน ไอ จี นะคะอันนี้ค่ะคอนเฟลกนะ Good Bake นะคะ ซี เอฟ Conflect แล้วอ่ะไม่ใช่หนูจ๋าแม่ไม่ได้มาขายเขาส่งมาให้รีวิว อันนี้ คุณปังปุรินะคะเอ้ยไม่ใช่ชื่อร้าน
เขาเย่ไหม
ชื่อร้านปังปุริโทร ศูนย์ เก้า แปด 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 สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง นะคะ ไลน์ จี เอ็น เอ ดับเบิลยู เค สี่ ตัวนะคะปังปุริ ปังปุรินะคะเป็นขนมปังเป็นขนมปังเนยสดนะเอ้ยขนมปังเนยกรอบหน้าหนึบหน้าหนึบนะคะอนาคตอาจจะขายอื่นเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ เก้า แปด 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 สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง เนาะ นะคะอ่ะ ปังปุริ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อุ๊ย <laughs> ต่อไป
ถั่วสมุนไพร
ถั่วสมุนไพร
เนี่ยเราไม่ใช่นักรีวิวตัวยงเนี่ยรู้เลย
โอ้ ถั่วสมุนไพรนะคะเป็นถั่วสมุนไพรคุณแม่นะคะถั่วสมุนไพรคุณแม่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก เก้า แปด สอง สี่ หนึ่ง นะคะคุณสาวนะคะ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก เก้า แปด สอง สี่ หนึ่ง อันนี้นะคะนี่จ้า เอ้ยเธอเที่ยวไทยพิมพ์ผิดอ่ะ ทำไมมันวุ่นวายจัง มารีมารีวิว สินค้า สินค้า ที่ส่งมา ในเทย เที่ยวไทย
ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ
ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายไม่ได้ขายนะคะคุณขาอันนี้ไม่ได้ขายนะ ซี เอฟ สร้อยสร้อยอันนี้อยู่ในรายการ อันนี้นะถั่วสมุนไพรคุณแม่นะคะถั่วสมุนไพรคุณแม่นี่น่าทานมากข้างในก็เป็นถั่วแล้วก็มีสมุนไพรต่างๆนานานะคะคุณขา ต่อไป
ถ้ากาวนเอาของอันเดิมขึ้นมาให้แม่แม่จำได้ปะ
จำได้ ของวนฉันจำได้ ต่อไปร้านของเราชื่อร้านทองม้วนทิพย์นะคะขายทองม้วนต่างๆเป็นทองม้วนต้นตำรับนะคะทำจากน้ำตาลโตนดแท้เมืองเพชรมีรสชาติหวานหอมนะคะโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะเฮ้ยเราเคยไปเขาบอกว่าเธอได้ทำเคยไปทำและทดลองปิ้งทองม้วนด้วยเทปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะทองม้วนกรอบนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะเป็นขนมปังนะคะ เป็นขนมปังนะคะเป็นขนมเป็นขนมปังเคลือบคาราเมลใดๆก็ว่าไปนะคะ อ่า เป็นนี่อ๋อทองม้วนเป็นอย่างนี้ ทองม้วนเขาเป็น ปอน
เป็นเสียแน่เลยอ่ะ
นั่นนั่นนี่ทองม้วนกรอบรสหวานน้ำตาลโตนดนะคะทองม้วนทิพย์นะทองม้วนทิพย์
แม่ว่าทองม้วนจริงๆป่ะหรือว่าเป็นทองม้วนทิพย์
ทองม้วนทิพย์แปลว่าไม่ใช่ทองม้วนจริง
ทิพย์ทิพย์อ่ะ เออ
เรียกว่าเป็นทองม้วนทิพย์
มีทองม้วน มีทองม้วนหน้าไหม
ทองม้วนหน้ามีปอน
ต้องม้วนเหรอ
ทองอันนี้นะคะเป็นขนมปั้นสิบคุกกี้สมุนไพรทุกคนหยุดทำเสียงก่อน ขนมปั้นสิบคุกกี้สมุนไพรและขนมไทยนานาชนิดนะคะ
แป๊บนึง เมื่อกี้จะแกะกล่องจะไปเห็นเยอะมากกะว่าจะเก็บให้พี่มิวกูคิดไปกูจะเก็บมาทำไมวะมันโลเป็นขยะ
ไม่มึง เมื่อกี้กูกรีดอันเนี้ยกรีดปุ๊บอะถั่วออกมาข้างนอก
โอ๊ย
นะคะปั้นสิบทอด
ชอบ
อ๋อ
ปั้นสิบทอดนะคะโทรไปได้นะโทรไปได้เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง สอง สี่ สอง หก สาม หก หกนะคะ ศูนย์ สอง เอ้ยศูนย์ หก สอง สอง สี่ สอง
เสียหมดเลย
หกสาม หก หกนะคะ ปั้นสิบเยอะมากขอบคุณมากนะคะส่ง
อยู่ในกล่องเลยอ่ะ
อันอันนี้รีวิวไปแล้วเหรอ
มาไปหาไปซื้อทานกันได้นะคะปั้นสิบนี่ นี่ปั้นสิบ ต่อไป เป็นบราวนี่
เบานั่น
บราวโนน
เบานู่น
บราวนี่นี่อะไรอ่ะเหมือนกันละ
บราวนี่
อ๋อเป็นบราวนี่ที่
แม่ไลน์มาใครมา
อ๋อร้านชุดว่ายน้ำลายมา
ยังจะซื้ออีกเหรอ
ซี เอฟ กางเกงกางเกงชื่อกรุยกรายบางกอกนะคะกรุยกรายบางกอก
ฉันอยากกินขนมเลย
กรุยกรายบางกอกอันนี้นะคะคุณมุกคุณมุกเป็นคอนเฟลกนะคะคอนเฟลก
ยัง
คอนเฟลก homemade นะคะ at ศูนย์ สาม เจ็ด ดับเบิลยู เค อาร์ เอ็น คิว นะคะคุณมุกนะคะ นะคะ คุณมุกนะ ไลน์ แอด
มันอยู่ในกองเดียว
ศูนย์ สาม เจ็ด ดับเบิลยู เค อาร์ เอ็น คิว นะคะ ขอบคุณนะ
แคปค่ะ
แคปค่ะ แล้วทุกคนคิดว่านี่ขายของอ่ะแม่ ซี เอฟ เสื้อ เออ วันไหนขายเสื้อดีกว่า
วันไหนอะ
สักวัน พี่พี่เทยเที่ยวไทยตั้งแต่ work from home หนูก็หาอะไรทำที่บ้าน หารายได้เพิ่มแม่อย่าเพิ่งกดป๊อปแปะมาอีกคนละ
อุ้ยขอขอขอ
อย่างไงหนูขอฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นกระปุกเนาะ ขายกระปุกละ แปดสิบ บาท ขอบคุณที่รีวิวให้ sweet underscore heart แล้วก็ n นะคะ นี่นะคะ sweet underscore heart n นะคะ นี่เป็นอุ้ยมีคอนเฟลกหลายเจ้ามากเลยนะ อยากให้พี่ๆรับประทานเวลาใช้เสียงสองคุยกัน อ๋อ ทานแล้วเสียงเปลี่ยนได้ค่ะเป็นละไข่
อันนั้นแค่จับเหรอ
คอนเฟลกนะคะ อันนี้นะ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม เก้า ศูนย์ หก นะคะ นี่นะ โอเค คอนเฟลกนะคะ คอนเฟลก นะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ อันนี้คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์ ไม่โอ้ไม่ใช่อ่ะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ขอบคุณนะเอ้ยนี่ยังไม่ อันนั้นน่ะ อันนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ โอเค ขอบคุณนะคะ ของทุกอันเลยนะคะ ที่ส่งเข้ามาเนาะ อันนี้คือที่อาจจะไม่ได้เข้าไปในรายการ เพราะว่ามีเยอะมากนะคะ แต่ว่าเอามาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามีของอะไรมาบ้าง เดี๋ยวรอดูเทปในรายการเนาะ ว่ามีอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวอันนี้ปักหมุดไว้ให้ประมาณ สองสาม วัน เผื่อว่ามีใครอยากจะซื้ออยากจะหาแล้วกันเนาะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ